เข้ามาที่หน้าพ่อ โอเคสวัสดีครับ นะครับวันนี้จารย์โอ๊ตโค้ชน้ำเย็นนะครับจะมารีวิวนะครับเรียกยังไงว่าของเล่นหรือหรือ figure นะฮะที่เราก็ได้สะสมไว้บางส่วนนะนะครับที่อยู่ที่ที่บ้านนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับนะโดยเบื้องต้นจริงแล้วตอนแรกเนี่ย ก็ นะครับเป็นดราก้อนบอลนะนะครับวันนี้เดี๋ยวจะดูกันที่ดราก้อนบอลนะครับก็ได้มาจาก การประมูลนะครับจากเนี่ยเพจนี้นะครับจากร้านนี้นะครับร้านเนี่ยพระนครทอยนะครับก็ต้องเข้ากลุ่มประมูลเข้าไปนะฮะ ก็สนุกสนุกนะครับไปประมูลกันได้นะครับ นะ นะครับก็เพิ่งส่งมานะครับเมื่อเมื่อเช้านี้นะครับก็ นะครับมีสองตัวนะครับ ประมูลมานะครับราคาก็ พอพอได้นะครับพอสมควรนะวันนี้ประมูลมาห้าร้อยสิบบาทนะครับอันนี้สี่ร้อยนะครับ รวมกันก็ประมาณเก้าร้อยบาทนะครับบวกค่าส่งค่าอะไรก็ไม่ถึงพันนะฮะสองตัวเนี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเรามีตัวแรกอยู่นะนะครับที่เอาเบจิต้ามาสวมเนี่ยนะตัวแรกก็จะมี โงกุลมาก่อนนะครับนะ ตัวแรกนี่ซื้อ นะครับ ซื้อมานะครับซื้อมาก่อนนะครับ นะ จำไม่ได้ว่าร้านไหนเหมือนกันนะนะครับกล่องก็มีนะครับกล่องก็อยู่นี่นะครับ นะ นะนี่ก็กล่องนะครับนะก็เป็นของแท้นะฮะ นะครับก็สืบทราบมาว่าเอ้ามันมี เบจิต้าด้วยนะครับก็เลยต้องไปตามหาเบจิต้านะครับก็เลยไปเข้ากลุ่มประมูลนะครับ นะครับอันนี้เป็นโงกุลนะ นะครับเป็นโงกุลนะครับ เลยไปเข้ากลุ่มมานะครับก็ ประมูลได้มาจริงๆก็จะเอาตัวนี้แหละตอนแรกก็สู้สุดชีวิตนะครับประมูลไปนะครับใส่กันไปมาราคานะครับแต่ก็โอเคใส่ราคาตัวนี้ไว้ด้วยนะก็เห็นเอิมสวยดีนะครับ นะส่วน เนื้อหงเนื้อหาเนื้อเรื่องอะไรเนี่ยหลังๆก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะนักบอลซุปเปอร์เลยเนี่ยไม่ได้ดูเลยนะครับแต่ดูมาตั้งแต่เด็กนะฮะนักบอลเนี่ยนะครับ นะโอเคเรามาดูที่ตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับเป็น เบจิต้านะครับ เบจิต้าเวจิต้านะครับเนี่ยดราก้อนบอลแซดนะครับอันนี้เป็นตอนที่ อะไรนะที่โดนในบาร์บิดี้นะครับ เข้าส่งเข้าสิงครับอันนี้แกะดูเลยนะครับ ครับ เอ่อ ก็เป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับ ครั้งนู้นนะครับครั้งท้ายๆแล้วนะฮะ นะ นะครับ ก็แกะมาก็เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ ก็จะมีอันนี้กล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ กล่องก็จะพับเก็บไว้นะครับ เอาไว้นี้ดีกว่านะครับ อันนี้โงกุลอยู่นะ ครับตรงนี้ก็ แกะต่อนะครับ จะได้เป็นแบบนี้ออกมานะครับโอ้โหมีเป็น ติดมาเลยนะครับตัวนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาประกอบกัน นะครับ ก็ตัดออกมานะครับ เราจะตัดรวดเดียวเลยแล้วกันนะครับ ตัด ครับต้องระวังนะฮะจะไปโดน ตัวหุ่นของเรานะเดี๋ยวเสียหายได้นะครับ ตัดนะจริงๆเอากรรไกรตัดก็ได้นะ อันนี้ในเมื่อมีคัตเตอร์อยู่แล้วนะครับ เอาคัตเตอร์ตัดนะครับ โอเค นะครับ ได้ตัวออกมานะครับ แบบนี้นะฮะ ได้ฐานออกมานะครับ แล้วก็ได้ขาตั้งมานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือคลื่นพลังนะครับคลื่นพลัง นะครับ คลื่นพลังนะครับ เราจะไปดูแบบจากไหนฮะก็ดูจากนี้นะนะครับว่ามันใส่ติดยังไงนะฮะ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ นะครับก็ใส่คลื่นพลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอามาต่อตรงนี้ นะครับก็เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นการปะทะกันนะครับของ ใช่ไหมท่านี้นะ ครับ ท่านี้นะโงกุลกับเบจิต้านะครับ ปะทะกันนะครับ โงกุลเบต้านะครับ ปะทะกัน แบบนี้นะครับ โอเคอ่ะตัวแรกผ่านไปนะครับตัวแรกผ่านไป นะครับ ตัวต่อไปนะนี่เป็น Son Goku นะครับ Ultra Instinct นะครับอะไรฉลองสิบปีในบอลซุปเปอร์แน่ๆนะครับ แกะดูเลยนะครับ ออกมานะครับตามนี้ ออกมา ก็ค่อยๆแกะ นะครับ นี่ก็กล่องมันนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะ จริงชุดนี้น่าจะมีหลายตัวนะ นะครับแต่ในภาพนี่มี Son Goku อยู่ผมสองสีนะครับแต่ท่าเหมือนกัน นะครับคิดว่าก็ซื้ออันเดียวนี่แหละ อ่าแกะมาโอ้โหนี่ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ อ่าก็เป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าเป็นปล่อยพลังนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาตัดกันดู นะครับ ก็ตัดแบบเดียวกับตัวเบจิต้าเลยนะ ตัดไปนะครับ ให้มันขาดนะครับ ก็ดึงออกมานะครับ ก็จะมี ไม่กี่ชิ้นส่วนแหละครับไม่ยากนะนะฮะ แต่ก็เอาไว้ตั้งโชว์ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะมันก็คงขยับอะไรไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ นะครับนะก็จะมีส่วนขาส่วนตัวส่วนหัวนะครับ ส่วนฐานนะครับ ฐานก็มีบันไดอยู่นะบันไดแล้วก็เป็นตัว เสานะเสาฐานนะครับแล้วก็มาตัวมาประกอบนะครับง่ายมากครับนี้ นะครับโอ้ นะครับตัวมาประกอบนะครับ นะประมาณนี้นะครับ รวดเร็วนะครับ โอเคนะครับ นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบในฐาน อ่าโอเค แผนกล้องมาซูมหน่อยก็ดีนะฮะ นะครับสามตัวนะครับวันนี้นะเออสองตัวนะครับอันนี้มันตัวมีอยู่แล้วนะครับ อ่า นะครับก็ดูแต่ละตัวเอ้ยปล่อยพลัง ยืดนะครับอันนี้เดี๋ยวใช้หมุนเลยครับเอามือหมุนนะครับเท่ดีนะฮะ หมุนนะครับหมุนนะครับ <laughs> มือหมุนนะครับ นะฮะ อ่าโอเคเอาไปเบจิต้าบ้างครับ เบจิต้ามาครับนี่เบจิต้านะครับว้านะครับ นะครับเบจิต้านะฮะ เทอันนี้โงกุลนะครับโงกุลโงกุลนะครับ โงกุลนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ จริงๆก็สองกล่องนะนะครับไม่ใช่สามนะนะครับแต่ก็เอาตัวเก่าตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับ แล้วก็เป็น โงกุลนะครับ ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นเบจิต้าตัวหนึ่งนะครับ นะก็ สนุกสนุกนะครับสำหรับเด็กๆนะครับซื้อมาต่อเล่นดูสะสมสวยงามดีนะครับสัดส่วนสวยงามของแท้นะครับ ของบันไดนะครับนะก็ฝากไว้นะครับน้องๆหนูเตะบงเตะบอลก็เล่นของเล่นด้วยก็ได้นะครับนะสนุกสนุกกันไปนะครับสำหรับวันนี้จารย์โอ๊ตโคน้ำเย็นนะครับขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ